สวัสดีข่อย ป้อแม่ปี้น้องตังหลาย โตข่อย Zaiyeedao วันนี้ข่อยจักมาแนะนำเมืองพยาก หื้อปี้น้องตังหลายได้ฮู้จักกั๋นข่อยแล เมืองพยากตั้งอยู่เมืองใต้ปอดวันออก หุนเหนือติดกับเมืองยอง หุนใต้ติดกับเมืองสาด หุนวันตกติดกับเจียงตุง หุนวันออกติดกับตาขี้เหล็ก และเมืองพยากเป๋นเมืองศูนย์กลางของเมืองต่างๆ ก็ว่าได้ หมู่บ้านโดยรวมเมืองพยากมี 27 หมู่บ้านดังนี้ 1 บ้านเซตัน หรือบ้านซาว เมื่อตั้งบ้านใหม่นั้นมีหลังคา 20 เฮือน จึงฮ้องว่าบ้านซาว 2 บ้านไหม 3 บ้านหนองคำ 4 บ้านห้วย 5 บ้านโหนาไต้ 6 บ้านยางไหม 7 บ้านยางคำ 8 บ้านนาดี 9 บ้านป่าปู 10 บ้านกองซาง 11 บ้านป่าถอน 12 บ้านน้ำลัง 13 บ้านป่านิ่ว 14 บ้านป่าซาง 15 บ้านเฟยฮุ่ง 16 บ้านขะตาม 17 บ้านน้ำล้อม 18 บ้านตามะ 19 บ้านดง 20 บ้านมะกา 21 บ้านปุง 22 บ้านโหนาเหนือ 23 บ้านทรายเหลือง 24 บ้านรวย 25 บ้านซา 26 บ้านซบเล้า 27 บ้านซบปาง กาละเมื่อป๊นมา 2,500 ปี มีดอยลูกนึ่ง จื้อดอยจอมตอง ซึ่งมียักษ์ฮ้ายอาศัยอยู่ต๋นนึ่ง เมื่อสมัยก้างอ้ายอุ่นเป๋นผู้ปกครองนั้น ได้เอาจาวบ้านไปส่องเป๋นเหยื่อของยักษ์ต๋นนั้นอยู่ตลอด และได้นำความเลือดเนื้อฮ้อนใจ๋กับจาวบ้านและก้างอ้ายอุ่นนั้นอยู่ตลอดเวลา ปางเมื่อพระพุทธเจ้าเลียบโลกได้เสด็จมาถึงเมืองพยาก ก้างอายอุ่นก็ได้เข้าไปเฝ้า แล้วก็เล่าเรื่องเลือดเนื้อฮ้อนใจ๋หื้อพระพุทธเจ้าได้ฟัง จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จไปบนดอยจอมตองตี้ยักษ์อยู่ เมื่อยักษ์ได้หันพระพุทธเจ้า โดยตี้บ่ฮู้ว่าเป๋นพระพุทธเจ้า จึงร้องออกปากด่าต่างๆ นานา แล้วว่าจักกิ๋นพระพุทธเจ้า จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ยื่นมือหื้อยักษ์กิ๋น และยักษ์ก็กั้นกิ๋นกั้นขบ ขบอย่างหื้อก็เบาเข้า ขบจ๋นเขี้ยวป้อเว้าป้อหัก ยักษ์จึงตกใจ๋โก๋ปารมีของพระพุทธเจ้า แล้วจึงร้องขอจีวิต พระพุทธเจ้าก็ได้เตสนาธรรมโผดยักษ์ สอนหื้อยักษ์ฮักษาศีลห้า ยักษ์ก็ได้ป๊นจากกรรมวิบาก อย่างใดก็ต๋าม ยักษ์กับกุนอยู่จอมกั๋นบ่ได้ พระพุทธเจ้าจึงหื้อยักษ์ต๋นนั้นเข้าไปอยู่ในถ้ำดังเก่า พระพุทธเจ้าก็ได้เอาก้อนหินหลวงมาปิดปากถ้ำ และได้ใจ๊ปาตายันหินปิดปากถ้ำ จึงเป๋นฮอยพระพุทธบาทจ๋นเถิงตุ๊กวันนี้ และจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้ตำนายตายตักไว้ว่า สถานตี้แห่งนี้ พระพุทธศาสนาจักเจริญรุ่งเรือง และได้มอบพระเกศาสองเส้น และบรรจุสร้างเป๋นเจติยธาตุจอมตอง เมืองพยากจึงได้รอดป๊นภัยอันตรายจากยักษ์แล้ว จ๋นเถิงปัจจุบันนี้แหละ ปี้น้องตังหลายเฮย เมืองพญายักษ์ เมืองพญายักษ์ ฮ้องไปฮ้องมาว่าง่ายๆ ก๋ายเป๋นเมืองพยาก เมืองพยาก จ๋นเถิงปัดเดี่ยวนี้แหละ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ และกดติดตาม ยินดีปี้น้องตังหลายตี้ฮับฟังข้อย สวัสดีข้อย